วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของปัจจัยที่ทำให้เป็ดออกไข่ สิ่งที่ผมมองว่าสำคัญที่สุดก็จะเป็นเรื่องของอาหาร โดยอาหารที่แนะนำก็จะเป็นพวกอาหารสำเร็จรูปที่โปรตีนตั้งแต่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป หรือว่าถ้าใครจะเลี้ยงแบบลดต้นทุนก็ต้องคำนวณอาหารให้ดีๆด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของตัวเป็ด ว่าเขามีอายุครบตามกำหนดไหม แล้วก็สายพันธุ์ของเขาเป็นยังไง โดยเป็ดไข่ทั่วไปอายุที่จะเริ่มไข่ก็ตั้งแต่ ห้า เดือนขึ้นไปนะครับ ห้าถึงหก เดือน แล้วก็สุขภาพของเป็ดก็จะต้องแข็งแรงสมบูรณ์ด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของสภาพแวดล้อมแล้วก็ภูมิอากาศนะครับ โดยสภาพแวดล้อมหรือว่าพวกโรงเรือนเนี่ยก็จะต้องสะอาดนะครับ ระบายอากาศได้ดี มีรังไข่เอาไว้ให้เขาเข้าไปไข่นะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรมารบกวนเขาด้วยนะครับ ในส่วนของสภาพอากาศแล้วก็ฤดูกาลเนี่ยก็มีผลสำคัญเหมือนกันนะครับ อย่างช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับ เป็ดก็อาจจะไข่ไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าฝนมันตกบ่อยนะครับ เป็ดก็จะเป็นหวัดเป็นอะไร อย่างหน้าร้อนเป็ดก็จะไม่ค่อยกินอาหารนะครับ ไข่ก็อาจจะไข่แต่ว่าใบอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ในหน้าหนาวก็จะเป็นช่วงที่เป็ดไข่ดีที่สุดนะครับ และนี่ก็คือปัจจัยหลักๆที่ทำให้เป็ดออกไข่นะครับ สำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงก็มาแชร์กันได้นะครับ ในคอมเมนต์ได้เลย